อากาศที่เย็นสดชื่น ในยามเช้าของวันนี้ กับสายลมเย็นๆ และกลิ่นอายของฝน ที่ตกลงมาทั้งคืน มันทำให้เช้าของวันนี้ ที่บ้านหลังน้อย ท้ายสวนของพิมพ์ สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี มันดูสดชื่นซะเหลือเกิน มันชุ่มฉ่ำและเปียกแฉะไปหมดเลย พิมพ์ สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอกำลังที่จะไปหยิบเอาตะกร้า พร้อมกับเสียมและมีดเล่มน้อยของเธอ และเธอ กำลังที่จะเดินเข้าไปในสวน ที่ท้ายไร่ของเธอ เพื่อที่เธอ จะเก็บผักและผลไม้ มาทำอาหารในเช้าของวันนี้ ไร่สวนของพิมพ์ มันแวดล้อมไปด้วยภูเขา ที่สูงสลับกันไปมา จนเป็นแนวทิวเขาที่สวยงามสะดุดตามาก พิมพ์ สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอตกผู้ไม้มานานแล้ว และเธอเอง ก็ยังไม่มีใครเป็นตัวเป็นตน เพราะว่าเธอเป็นคนที่ชอบสนุกสนานไปเรื่อย พิมพ์ เธอกำลังจะถึงสวนหน่อไม้ของเธอแล้ว กับหน่อไม้หลายหน่อ ที่กำลังผุดขึ้นมาจากดิน และดอกเห็ดโคนนับร้อยดอก ที่กำลังชูช่อขึ้นมา แต่ทว่า พิมพ์ สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอเหลือบไปมองเห็นนบ เด็กหนุ่มน้อย เจ้าของสวนที่อยู่ติดกับสวนของเธอ เขาก็มาเก็บผักในท้ายสวนของเขาเช่นกัน เด็กหนุ่มที่รูปร่างหน้าตาดี ซึ่งเขาอายุราว ยี่สิบห้า ปี สูงใหญ่บึกบึน ราว หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ซึ่งเธอเจอกันกับเขาหลายครั้ง ในงานวัดในหมู่บ้าน และงานแสดงหมอลำ ในวัดหลายๆครั้งที่ผ่านมา เขาก็อาสา ที่จะมาส่งเธอถึงที่บ้าน อยู่หลายครั้ง ก่อนที่เขา จะมีแฟน และแฟนของเขาก็กำลังที่จะมีน้อง เขาเดินเข้ามาหาเธอ และทักทายกับเธออย่างคุ้นเคย และเธอเอง ก็ไม่เคยลืมรสชาติของความสุข ที่เธอเคยได้รับจากเขา ก่อนที่เขาจะมีแฟน พิมพ์ สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอมองหนุ่มน้อยด้วยความเอ็นดู และเข้าใจถึงเด็กหนุ่มวัยกำลังกลัดมัน และเธอเอง ก็ยังคงเหงาอยู่บ่อยๆ เธอพูดคุย และสบตากันกับเขาอย่างหวานซึ้ง ก่อนที่สวนหน่อไม้ท้ายไร่ของเธอ มันจะกลายเป็นที่แห่งความสุข กับหน่อไม้หน่อใหญ่ ที่แข็งแรง และดอกเห็ดที่บานร่าน่ากิน น่าเก็บ มันบานสวย ดอกใหญ่พอดีคำ ตอนที่เธอเห็นดอกเห็ดตอนแรกๆ มันยังเป็นดอกตูมอยู่ แต่ว่าตอนนี้ มันบานใหญ่มาก และพร้อมที่จะเก็บแล้ว พิมพ์ สาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอกำลังเพลิดเพลินกับการเก็บเห็ดหลายดอก โดยที่เธอ มีผู้ช่วยคือนก เด็กหนุ่มน้อยแรงดีไม่มีตก เธอรู้สึกพอใจมาก กับความอึด ทนนานของนก เด็กหนุ่มน้อย ที่เขาคงจะอัดอั้นมานานหลายเดือน จากการที่แฟนของเขากำลังจะมีน้อง เช้าๆแบบนี้ ดอกเห็ดมันบานดีจังเลยนะคะ พิมพ์ เธอกล่าวกับนก เด็กหนุ่มน้อยออกไปเบาๆ และเธอเอง ก็ยังคงก้มหน้าก้มตา เก็บเห็ดต่อไปอย่างเพลิดเพลิน กับความสุข ในยามเช้า ที่มันยังคงมีต่อไป